ยินดีต้อนรับกลับสู่ Apex Motion วันนี้ เราจะพาคุณดำน้ำไปกับความเร้าใจของ Corvette C7 รุ่นปี 2026 รถยนต์ที่ผสมผสานเสน่ห์ของกล้ามเนื้ออเมริกันเข้ากับความแม่นยำระดับซูเปอร์คาร์ยุโรป ได้อย่างลงตัวตั้งแต่แรกเห็นรถคันนี้สะกดทุกสายตาด้วยดีไซน์ล้ำยุค และพลังอันดุดันตัวถัง ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้มีเส้นสายที่เฉียบคมและแอโรไดนามิก ที่เหนือชั้นแสงไฟหน้าเลดทรงคมพื้นผิว ที่ถูกขัดจนมันวาว และโครงสร้างที่กว้างต่ำทำให้มันดูเหมือน เครื่องบินรบบนท้องถนน สีแดงเมทัลลิกที่แวววาวสะท้อนแสงอาทิตย์ ยิ่งเพิ่มความรู้สึก เร็วแรงแม้ในขณะที่รถยังไม่เคลื่อนไหว เมื่อมองจากด้านข้างทุกเส้นสายล้วนมีหน้าที่เฉพาะหลังคาต่ำลู่ไปจนถึงช่วงบั้นท้ายที่แข็งแกร่ง ซึ่งซ่อนล้ออัลลอยขนาดใหญ่ห่อหุ้มด้วยยางสมรรถนะสูงช่องอากาศ และช่องดักลมที่แทรกอยู่ในตัวถังไม่ได้มาเพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่ช่วยเพิ่มแรงกด และลดแรงต้านอากาศ เพื่อให้รถยึดกับถนนได้ดีขึ้นส่วนด้านท้ายโดดเด่นด้วยท่อไอเสียคู่สี่ท่อ และไฟท้ายดีไซน์ล้ำ อนาคตเป็นการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างความงาม และวิศวกรรม ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องนักบินของเครื่องบินรบมากกว่ารถยนต์ทั่วไปวัสดุทั้งหมดเป็นของคุณภาพสูงทั้งหนังแท้คาร์บอนไฟเบอร์ และอลูมิเนียมขัดด้านเบาะนั่งทรงสปอร์ตโอบกระชับตัว เพื่อการขับขี่ที่มั่นใจ และสบายในระยะทางไกลแผงคอนโซลดีไซน์เอียงเข้าหาผู้ขับให้เข้าถึงปุ่มควบคุมได้สะดวกหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน ส่วนหน้าจอกลางระบบสัมผัสให้ฟังก์ชันนำทางสื่อบันเทิง และข้อมูลสมรรถนะของรถพวงมาลัยท้ายตัดมีปุ่มควบคุมต่างๆ ในตัว ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่หลังพวงมาลัยของเครื่องจักรที่พร้อมระเบิดพลังทุกเมื่อไฟ ambient ภายในสามารถปรับโทนสีได้ตามอารมณ์ จากสีน้ำเงินเย็นสบายไปจนถึงสีแดงเร่าร้อน หัวใจของสัตว์ร้ายคันนี้อยู่ใต้ฝากระโปรง เครื่องยนต์ V8 ขนาด 5.5 ลิตรเทอร์โบ คู่ให้พลังมหาศาลถึง 720 แรงม้า และแรงบิด 700 ปอนด์ ฟุตส่งกำลังสู่ล้อหลังผ่านเกียร์ dual clutch ที่ตอบสนองฉับไวทำให้การเปลี่ยนเกียร์แทบจะไร้รอยต่อ Corvette C7 ปี 2026 สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายในเพียง 2.8 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้กว่า 338 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนหลวง หรือสนามแข่งรถคันนี้ตอบสนอง ได้ทันใจทุกการขยับ ในด้านการควบคุม C7 ทำได้ยอดเยี่ยมระบบกันสะเทือนแม่เหล็กไฟฟ้า อัจฉริยะช่วยอ่านพื้นถนนแบบเรียลไทม์ทำให้การเข้าโค้งเฉียบคม แต่มั่นคงแม้ในความเร็วสูงรถยังให้ความรู้สึกนิ่ง และมั่นใจระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกขนาดใหญ่ช่วยหยุดรถได้อย่างแม่นยำและปลอดภัย ราคาของ Corvette C7 ปี 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 4.5 ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับซูเปอร์คาร์ยุโรปที่ราคาเกิน 2 เท่ามันไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่คือสัญลักษณ์แห่งพลัง และนวัตกรรมแสดง ให้เห็นว่าความเชี่ยวชาญทางวิศวกรรมของอเมริกันสามารถเทียบชั้นกับแบรนด์ระดับโลกได้อย่างแท้จริง Corvette รุ่นใหม่นี้คือการผสมผสานระหว่างความงามความแรง และเทคโนโลยีในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบที่สุด ขอบคุณที่รับชมครับ